สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณย่าพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะ หมู่บ้าน ก็ชอบมากันที่แม่กำปอง คุณย่าก็ไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะมาชมว่าตลาดแม่กำปองหรือถนนคนเดินแม่กำปองเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าเปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยค่ะ ผู้คนก็เยอะขึ้น บ้านก็เยอะขึ้นค่ะ แม่กำปองเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากมายค่ะ เพราะที่แม่กำปองมีถนนคนเดินและชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณย่าก็เลยอยากแนะนำนะคะ หากใครไม่เคยมาก็ถือว่าพลาดมากๆ ต้องมากันนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้ไม่ได้มาก็ดูคลิปคุณย่าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะถ่ายทำให้ดูนะคะว่าแม่กำปองมีอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ